ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการนมัสการในเช้านี้ ขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกคนที่มาอยู่ร่วมกันในวันครอบครัวไทย วันครอบครัวก็เป็นวันที่เรามีสันติสุขมีความรักในท่ามกลางเรานะครับ ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับก็สิ่งที่ผู้นำได้นำเราแบ่งปันใน เช้าวันนี้ผมรู้สึกว่าก็เป็นเรื่องที่ พระเจ้า เตรียมไว้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่มันสอดคล้องกันหมดเลยนะครับ เช้าวันนี้ผมสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันพี่น้องในหัวข้อที่ว่า ตามเวลาที่กำหนด พี่น้องเชื่อไหมว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ ยิ่งใหญ่เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราเชื่อจะเห็นความยิ่งของพระเจ้า เรื่องความยิ่งใหญ่เราไม่ต้องกังขาหรือไม่ต้องเถียงเลยว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ สิ่งที่เราเห็นในโลกนี้ เมื่อขอบคุณพระเจ้าจะผมตอนนี้ผมก็แบบ เมื่อเราอยู่ในค่ายเด็กเราได้มีโอกาสที่จะ สอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องการทรงสร้างของพระเจ้า การทรงสร้างของพระเจ้ารอบตัวเราเราเห็นได้เลยว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ทุกอย่าง มันถูกกำหนดไว้หมดแล้ว ในทุกเรื่องราว ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น พระเจ้า กำหนดทุกเรื่องราวไว้แล้ว ก็ผมใช้โอกาสนี้ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็จะแบ่งปันด้วยเลย ในช่วงเวลา2อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ครอบครัวของเราก็ได้เขาเรียกว่าก็ถ้าหลายคนอาจจะรู้ว่าเรามีงานขาวดำกันทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งคุณพ่อและฝั่งคุณแม่นะ ฝั่งคุณพ่อก็คืออาสะใภ้ภรรยาของอาจารย์วินิตวงศ์สรรเสริญอาจารย์โสภิตก็เสียชีวิต ในวันที่ท่านเสียชีวิตผมก็อยู่กับหลานพลกำลังขับรถไปที่ ขอนแก่น ระหว่างที่ขับรถออกไปเลย น่าจะอยู่บนวังน้ำเขียวนะครับก็ จริงๆแล้วผมก็ตอนผมรีบออกจากบ้านคุณป้าคือคุณย่าของน้องพลเนี่ยส่งข้อความมาให้ผมตั้งแต่ประมาณ ตีห้ากว่าเนี่ยเตรียมตัวออกจากบ้านว่าอาจารย์โสภิตเสียแล้วแต่ผมก็ไม่ได้เปิดอ่านดู แต่ว่าเมื่อเดินทางมาถึงพนมสารคามอ้ำโทรศัพท์มาบอกว่าพี่วุฒิผมก็คิดว่าผมลืมไปแล้วเปล่าพี่บอกพี่วุฒิอาโสภิตเสียแล้วอะไรเงี้ยเนี่ย ผมก็มีความกังวลผมถามว่าอ้ำผมควรจะกลับบ้านไหมแล้วก็พรุ่งนี้วันนี้ไม่ได้เทศพรุ่งนี้ตอนเย็นก็คือตามไปได้จะทำยังไงแต่คิดว่าเขาก็ถามโทรไปถามกำหนดการว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจึงรู้ว่าพรุ่งนี้ถึงจะค่อยเผาศพก็คือเขาเสียวันนี้พรุ่งนี้ก็จะเผาศพ เผาเลยแต่จะจัดขอบคุณพระเจ้าเขาก็จะจัดพิธีในวันอาทิตย์จันทร์อังคาร ที่ก่อนหน้านี้ครับ ก็แล้วเขาก็อาจารย์วินิตออกแบบพิธีไว้อะไรหรือรำลึกเนี่ยให้ผมกับคุณพ่อเนี่ยในวันจันทร์ที่จะ เป็นคนนำนมัสการร้องเพลงพิเศษแล้วก็คุณพ่อกล่าวพระเจ้าของพระเจ้า ก็โอเคผมก็ไม่ต้องกลับมางานเผาเพราะว่า ก็ขับรถต่อไปที่ขอนแก่น แล้วก็มันก็ขอบคุณพระเจ้าที่ผมยังมีส่วนในการที่อยู่ในพิธีรำลึกนั้น ทุกอย่างพระเจ้ากำหนดไว้อย่าง สุดยอดเนาะระหว่างที่วันจันทร์เนี่ย คือ ผมเรียบเรียงไม่ถูกผมจะเล่าอะไรก่อน พี่น้องรู้ว่าเมื่อวานวันที่11 12 13เนี่ยเรามีค่ายแต่ย้อนกลับไปเนี่ยวันที่เรานั่งตกลงกันว่าเราจะทำค่ายเด็กสุทธิก็เสนอเป็นว่าสัปดาห์แรกของเดือนเมษา แต่ผมเนี่ยบอกว่าไม่ได้เพราะว่าผมรับที่จะเป็นวิทยากรค่ายที่อนุชนภาคอีสานแต่เขาบอกประมาณ 200-300 คนแต่พอไปจริงๆก็มี500กว่าคน ขอบคุณพระเจ้า เราก็เลื่อนมาเป็นแล้วเราตกลงกันว่าเพราะว่าจะออกวันจันทร์อังคารพุธ แต่วันจันทร์อังคารพุธเป็นวันที่8 9 10ซึ่งเราก็บอกว่าวันที่8เป็นวันหยุดชดเชยมาจากวันที่6เราก็เลื่อนเป็น9 10 11แต่ว่าเมื่อเราถึงเวลาใกล้จริงๆที่ทำโปสเตอร์เนี่ย ที่เขาก็ลงโปรแกรมไว้ว่า11 12 13ซึ่ง11 12 13ผมบอกเขาว่า13มันไม่ดีเพราะว่า13เนี่ยเป็นวันสงกรานต์แล้วเด็กอาจจะไม่อยู่แล้ว ซึ่งเมื่อวานก็มีเด็กบางส่วนที่ไม่ได้มาบ้างแต่ก็ไม่ได้จำนวนเยอะ ค่ายเราสนุกกว่าเด็กๆเลยมาอยู่นี่พ่อแม่มารับไปเล่นน้ำเด็กว่าไม่ไปจะอยู่ที่โบสถ์อย่างเงี้ยขอบคุณพระเจ้า แต่พี่ผมเล่าแบบนี้ผมจะบอกว่าทุกอย่างพระเจ้ารู้ล่วงหน้า ไม่ใช่ล่วงหน้าพระเจ้ารู้ล่วงหน้าทุกเหตุการณ์อาเมนไหม พูดด้วยกันได้ไหมว่าพระเจ้า รู้ล่วงหน้า ในทุกเหตุการณ์ ถ้าพี่น้องอยู่กับผมดีผมจะรู้ว่าถ้าผมลงตารางแล้วมันตามนี้มันต้องตามนี้ แต่ไม่รู้ว่าเกิดความผิดพลาดอะไรในการคุยกันแต่ว่า ผมก็ พอสุทธิบอกว่า11 12 13ผมว่าที่แต่ว่าเราลงไว้วันเป็นที่9 10 11นะ แต่ผมว่าโอ้ไม่เป็นไรตามที่ก็บอกตามผมไหมผมบอกไม่เป็นไรที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์เป็นคนที่เริ่มพี่ตามที่เพราะตารางก็ไม่มีอะไร พี่น้องรู้ไหมว่าถ้าผมลั้นแล้วกลับมาตามที่9 10 11ไม่อยู่ตามกำหนดการ ในวันจันทร์ที่ผ่านมาที่เราเดินทางไปงานพิธีศพพิธีไว้อาลัยของอาจารย์โสภิตที่คริสตจักรอิมมานูเอลเนี่ย ระหว่างทางก็ ญาติของแม่ก็โทรศัพท์มาบอกว่าหลานของแม่ลูกพี่ลูกน้องผมคนหนึ่งก็เสียชีวิต ก็คล้ายๆกันว่าจะเผาวันพุธ เพราะวันอังคารเป็นวันที่ต้องทำเรื่องเกี่ยวกับการจัดการเรื่องการเสียชีวิตเนาะวันพุธก็มา เราก็ไปเผาศพระหว่างที่ไปเผาศพผมไม่ได้คิดอะไรนะแต่ว่าระหว่างที่เรากลับมาจากที่นี่วันแรกแล้วผมก็กลับไปนอนที่บ้านเพราะว่าก็มีหลายอย่างที่ต้องจัดการก็กลับไปนอนที่บ้านแล้วขับรถมาแล้วก็ขอบคุณพระเจ้า ถ้า ผมลั้น แล้วก็อยู่ที่9 11ตามกำหนดการที่ผมลงตารางไว้ วันพุธนั้นจะเป็นวันที่มีปัญหาเยอะมากเลยเพราะว่าเราจะต้องเดินทางไปอยุธยาไปวังน้อยเพื่อจะเผาศพ แต่ทุกอย่างก็อยู่ในการจัดเตรียมของพระเจ้า9 10 11ไม่ใช่11 12 13ในบางเรื่องเราลั้นน่ะ ผมใช้คำว่าอาหารกลางวันภาษาอังกฤษเรียกว่า lunch เราชอบอาหารกลางวันคือรอบชอบ lunch <laughs> หยุดลั้นนะ กลับมาอยู่ในการเชื่อฟัง ทุกอย่างจะเป็นไปตามกำหนดการและการเวลาของพระเจ้า และชุมเราจะมีความยินดีและสุขใจในทางของพระองค์เสมอ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆแต่จงมอบทุกสิ่งนั้นไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ทูลอธิษฐาน วิงวอนทำทุกอย่างด้วยการขอบพระคุณ และพระเยซูจะประทานสันติสุขมากมาย ที่จะคอยคุ้มครองจิตใจของเรา ใช้คำว่าทุกวันในเพลงบอกว่าทุกวันทุกเวลาซึ่งพระคัมภีร์ก็บอกเหมือนกันว่าตลอดเวลาของเราชีวิตเราจะดี เพียงแค่ต้องไม่หารกลางวัน พูดด้วยกันได้ไหมเพียงแต่เรา ต้องไม่หารกลางวันอ่ะ ไม่ลันช์ <laughs> ลันช์ หยุดลัน คำพูดของหลานเกมหลานกันชอบบอกว่ากันไม่ดื้อ พระเจ้าต้องการให้เราเป็นวันนี้เราเป็นวันครอบครัวเรามีหลายหลายรุ่นอยู่ในคริสตจักรของเรามีผู้ใหญ่อาวุโส คนวัยทำงานวัยรุ่นและเด็ก บางครั้งเราอยากให้เด็กของเราเป็นเด็กที่เขาจะพูดกับเราว่า กันไม่ดื้อ พระเจ้าอยากฟังคำนี้ว่าผมไม่ดื้อ แต่กำหนดการของเรา มันก็เป็นกำหนดการของเรา แต่ทุกอย่างจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันขึ้นอยู่กับพระเจ้า พระธรรมสุดีบอกว่าถ้าพระเจ้าไม่ได้สร้างบ้านคนงานที่สร้างก็เหนื่อยเปล่า วันนี้เมื่อเราเริ่มต้นเราอยากใช้แผนการของพระเจ้าเอาแผนการของเรามาใช้พระเจ้าเนาะ พระเจ้าลูกทำค่ายเด็กขอพระเจ้า นำให้ทุกอย่างมันดีด้วย ทุกเรื่องที่ต้องการมันดีหมดแหละ แต่เราควรจะเริ่มต้นขอพระเจ้าว่า พระเจ้าครับ อยากทำแบบนี้ จะเริ่มต้นด้วยอะไรดี หรืออยากทำแบบนี้พระองค์อยากให้เราทำไหม ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยผมเป็นเด็กหนังสือเล่มนั้นมันนานมากแล้วเนาะน่าจะต้องปีประมาณปี 1999 หรือปี 2000 มีหนังสือเล่มหนึ่งที่อาจารย์ริกวอร์เรนเป็นคนเขียนชื่อว่าคริสตจักรที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ เวลานั้นคริสตจักร Saddleback Church เนี่ยมีคนประมาณ 30,000 เกือบ 40,000 คนอาจารย์ริกวอร์เรนมาร่วมกับคริสตจักรแบปติสต์ของเราในปีที่ครบรอบ 50 ปีแบปติสต์ไทย ผมก็ เป็นทีมงาน ground ที่จะดูแลทุกคน ทีมงานที่ดูแลทั้งสวัสดิการทั้งน้ำทุกอย่างมีคน 1,200 คนในค่ายมีคนทำงานแบบพวกผมอยู่ 10 คน ไม่ถึง 10 คนดีพี่เปิดกับผมสุทธิเราเป็นเด็กที่ทำอยู่ในนั้น แล้วก็ถูกเรียกมาดุแล้วก็ยาหนังสือเล่มหนึ่งบอกว่านี่เขาเขียนหนังสือมันเนี่ยว่าถึงเวลาที่เราพักเราก็ออกมานั่งดูดน้ำกันแล้วเราก็ ไม่ได้สนใจฟังเทศเขาก็มีผู้ใหญ่ก็เดินมาดุว่าทำไมไม่สนใจฟังนี่เป็นนักเทศที่ยิ่งใหญ่ คนในประเทศนะ คุณไม่เห็นเหรอผมแบกทุกอย่างคุณไม่เห็น แต่หนังสือเล่มนั้นผมอ่านแล้วผมไม่เข้าใจ มีคำพูดคำหนึ่งว่า คุณต้องเมื่อคุณทำคริสตจักรคุณต้องเป็นนักเล่นเซิร์ฟ เล่นเซิร์ฟคือนักกระดานโต้คลื่น คุณต้องเอากระดานโต้คลื่นไปยืนที่ชายหาดแล้วปัก แล้วก็เตรียมตัวที่จะเห็นคลื่นเมื่อไหร่โดดลงไป ผมไม่เข้าใจ แต่เมื่อ ผ่านไปน่าจะกลางปีที่แล้วที่อาจารย์ขจรมาเทศนา ซึ่งจะครบรอบอาจารย์ขจรจะมาเทศนาเราในอาทิตย์หน้าพี่น้องอยู่ด้วยกันเนาะเตรียมเวลาจัดเวลาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังด้วยว่าอาทิตย์หน้ากำหนดการเราจะเป็นยังไงบ้าง อาจารย์เขาบอกว่า พวกคุณที่คริสตจักรเขาหินซ้อนคุณเป็นนักเล่นเซิร์ฟ ขอบคุณพระเจ้าวันนี้เริ่มเข้าใจว่า เราจะไม่ fix ไม่ใช่ fix ซ่อมนะเราจะไม่กำหนดอะไรไว้ตายตัวว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแผนการของเราตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพียงแต่แค่ว่าเราต้องพร้อมเสมอที่จะดูว่าคลื่นมาเมื่อไหร่แล้วก็พร้อมที่จะเอาไอ้กระดานโต้คลื่นลงทะเลแล้วก็โดดขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วก็เล่นคลื่นไปด้วยกัน และนั่นคืองานของพระเจ้า พระเจ้ากำหนดไว้ทุกอย่างแล้วแต่เริ่มต้นแค่ชีวิตของเราบางคนเราก็พระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานในอย่างที่เราอยากจะทำเราก็ร้องไห้เราก็งอนพระเจ้าไม่เอาแล้วพระเจ้าไม่เอาอย่างนั้นไม่เอาอย่างนี้ในเวลาที่เจ็บป่วยพระองค์ทำไมต้องเจ็บป่วยอ่ะ ขอบคุณพระเจ้าวันนี้โอ๊ตอยู่ที่นี่ ผมก็คุยกับโอ๊ตบอกโอ๊ตถ้าโอ๊ตไม่ป่วยวันนี้โอ๊ตไม่น่าจะไม่ได้อยู่ที่คริสตจักรเขาหินซ้อน ในทุกเรื่องพระเจ้ากำหนดไว้หมดแล้ว ทุกอย่างพระเจ้ามีแผนการที่ดีที่สุด อาเมนไหม เพียงแต่เราแค่ต้องไม่ อาหารกลางวัน ไม่ lunch โอเคไหม หรือว่าหัวข้อเช้านี้จะเปลี่ยนเป็นไม่ lunch <laughs> แต่ทุกอย่างอยู่ในกำหนดการของพระเจ้า วันนี้เป็นวันที่ถ้าเป็นคนไทยนี่ถือว่าเป็นวันปีใหม่ เป็นวันเริ่มต้นผมอยากให้เรามีความชื่นชมดีแล้วรู้ว่า ทางของพระเจ้า ถ้าอยู่ในทางของพระเจ้าชีวิตมีความสุข แม้ว่าจะมีปัญหาความทุกข์ยากแต่จะมีความสุข เพราะเราจะปลอดภัย พระธรรมสดุดีบทที่23ข้อ4บอกว่าอะไรฮะ เมื่อข้าพเจ้าเดินในทางหุบเขาเงามัจจุราช ไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆเพราะพระเจ้าอยู่ด้วยเราจะปลอดภัย เพียงแค่ว่าทุกแผนการของเราพระเจ้าอยู่ไหม ถ้าไม่พระเจ้าไม่อยู่ที่นั่นคนงานก็เหนื่อยเปล่าถ้าพระเจ้าไม่อยู่กับทุกแผนงานของเราดวงความคิดแต่เป็นของมนุษย์แต่ความสำเร็จเป็นของพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาเรา พี่น้องครับ สุดท้ายวันนี้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยการที่จะไม่ลั้น ไม่กำหนดทุกอย่างไว้ตามชีวิตของตัวเองแต่กำหนดทุกอย่างตามแผนการของพระเจ้าเราจะพบกับสันติสุขพบกับความชื่นชมยินดีและความปลอดภัยอาเมนไหม อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ ที่พระองค์นำให้เรามาอยู่ที่คริสตจักรแห่งนี้ ได้มีโอกาสที่จะใช้เวลาด้วยกัน มีโอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกัน พระเจ้าข้าเราจะยังอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้มานานแล้วหรือบางคนเพิ่งจะมาเป็นครอบครัวของเรา แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่เราทุกคนที่จะอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะรู้ว่าพระเจ้ากำหนดแผนการที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราแต่หลายครั้งแผนการนั้นเราไม่ชอบ แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่จะอยู่ด้วยกันขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกเรื่องราวในชีวิตของเรา และในทุกสิ่งที่เราจะทำขอพระเจ้าเมตตาจะเริ่มต้นด้วยการทูลขอน้ำพระทัยของพระองค์ว่า นั่นเป็นสิ่งที่พระองค์อยากให้เราทำหรือเปล่า ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะ ได้รู้และเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอพระวิญญาณพระองค์จะเปิดเผยและขอพระวิญญาณของพระองค์จะกำลังเราที่เราจะเชื่อฟัง ตามเสียงของพระองค์ตามน้ำพระทัยของพระองค์พระเจ้าค่ะมากไปกว่านั้นเราจะไม่ทำตามวิธีการของเราเอง แต่เราจะใช้วิธีการของพระเจ้าที่พระองค์สอนเราผ่านพระเจ้าของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเราด้วยพระเจ้าค่ะ ที่เราจะเป็นคนของพระองค์คือเราจะเลือกใช้วิธีการของพระองค์เท่านั้น เราจะหยุดใช้ความฉลาดแบบมนุษย์ความหลักแหลมแต่ขอพระเจ้าเมตตาเราจะเริ่มต้น สติปัญญาของเราด้วยการยำเกรงการเกรงกลัวพระเจ้า พระองค์เป็นบ่อเกิดของความรอบรู้ทุกอย่าง ขอทรงโปรดอวยพระพรเราทุกคนในคริสตจักรแห่งนี้เพื่อจะอยู่ในสันติสุขอยู่ในความสุขใจอยู่ในการขอบพระคุณพระองค์เสมอในทุกเรื่องราวขอพระเจ้าอวยพรผูกพันเราทั้งหลายให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่ฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน